ครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็ได้มาเยี่ยมแปลงของลูกค้านะครับ ก็เป็นลูกค้าของตัวแทนนะครับ เราก็อยู่สวนที่บริเวณวัด
สว่างมีชัย
สว่างมีชัยนะครับของหลวงพ่อนะครับ
ตำบ ลสมสนุกอำเภอปากคาด
วัดสว่างมีชัยตำบลสมสนุกอำเภอปากคาดนะครับ จังหวัดบึงกาฬ
ครับ
บึงกาฬ
นะครับ หลวงพ่อท่านก็มีการปลูกไม้หลากหลายชนิดนะครับ ในบริเวณรอบๆวัดนะครับ ไม้เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ ที่กำลังมาก็คือไม้พยุงสายพันธุ์นอก
ภายในวัดรอบโบสถ์
ครับ
ปลูกไว้รอบโบสถ์
หลวงพ่อปลูกไปเยอะไหมครับ
เท่าไหร่40หรือเท่าไหร่
50 ครับ
50 ต้นเนาะ
นะครับ50ต้นนะครับ50ต้นก็น่าจะมีการขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ แปลงนี้ปลูกมากี่เดือนแล้วครับ
5 เดือน
ประมาณ5เดือนนะครับต้น
เดือนที่ 5
เดือนกันยา2564
ครับอันนี้ก็ต้นกำลังสวยนะครับ ก็ให้ความอุ่นใจนะฮะบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็ออกติดตามไม้ดูแลไม้นะครับ แล้วก็มีคลิปดีๆนะครับ ที่นำเสนอว่าการติดตามไม้ทุกปีการเจริญเติบโตของแต่ละสวนเป็นยังไงนะครับ แต่การปลูกไม้ชนิดนี้ต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมายนะครับ ตามระเบียบขั้นตอนของไซเตสนะครับกรมวิชาการเกษตรเมื่อปลูกไปแล้วครบ3ปีก็ต้องมีการดำเนินการเรื่องการแจ้งขึ้นทะเบียนแปลงปลูกนะครับ ให้กับลูกค้าทุกคน แต่โดยเบื้องต้นนะครับ ต้นไม้ที่จะนำมาปลูก จะต้องเป็นต้นไม้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับ หรือมีการนำมาจากแปลงเพาะเลี้ยงพืชอนุรักษ์นะครับ ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ โดยเฉพาะการไปซื้อต้นกล้าพันธุ์ที่มาปลูกนะครับ ก็จะไปซื้อที่ไหนนะครับ เราไม่ได้ว่าแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงก็คือให้ไปซื้อจากแหล่งที่มันมีความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้แล้วนะครับ มาปลูก จากนั้นปลูกไปแล้วการดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆนะครับ ก็ปฏิบัติตามขั้นตอน หากใครมีข้อสงสัยก็สามารถโทรไปสอบถามกรมวิชาการเกษตรได้ หรือโทรมาสอบถามบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ได้ พี่บรรจงนะครับ
ครับ
ให้พี่บรรจงแนะนำนะครับ ว่าหากใครสนใจจะติดต่อยังไง ขอความรู้ได้ยังไง ปลูกไปแล้วจะขายที่ไหน
ครับ
นะครับ เชิญพี่บรรจงได้เลย
ให้โทรมาหาผมได้เลยครับ 0983848013 ครับผม
ครับผมหากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ นอกเหนือจากการปลูกยางพาราและการทำเกษตรแบบดั้งเดิมนะครับ ก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ มันก็จะเป็นเงินรายเดือนรายปีไปนะครับ แต่การปลูกไม้ต้องเข้าใจว่ามันต้องอาศัยระยะเวลานิดนึงนะครับ อาจจะใช้เวลา 10 ปี 15 ปีก็แล้วแต่สภาพพื้นที่นะครับ ว่าการเจริญเติบโตแล้วก็สิ่งสำคัญคืออยู่ที่ การเอาใจใส่และดูแลต้นไม้นะครับ เมื่อไม้ได้ขนาดแน่นอนนะครับ การรับซื้อคืนนะครับ บริษัทหงมู่ไทยแลนด์มีการรับซื้อคืน แล้วก็มีตลาดให้กับลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอน เพียงแค่ว่าต้นไม้จะต้องมีการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ปลูกในที่ดินที่ประกาศไว้ของกรมวิชาการเกษตรว่าที่ดินประเภทไหนบ้างที่ปลูกได้ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่บริษัทนะครับ อย่าไปปลูกบนพื้นที่ดินที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไร ให้โทรสอบถามก่อนนะครับ ไม้เมื่อปลูกไปแล้วนะครับ วันนี้ท่านดูแลวันหน้านะครับ ต้นไม้จะดูแลท่านนะครับ หลวงพ่อตอนแรกคิดยังไงครับปลูกไม้ตรงนี้
คืออยากจะปลูกในสิ่งที่ไม่มี
ครับ
ให้มีไว้ในวัด
ครับ
ผมตั้งใจแค่นั้น
ครับ แต่ส่วนเรื่องขายในอนาคตก็ว่ากันนิดนึง
ก็มันถ้าเป็นไปได้ก็แล้วแต่มันจะเป็นไป
<laughs> ก็ยังไงก็ให้ความอบอุ่นใจครับ หลวงพ่อครับ ยังไงก็ผมในนามของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็จะมาติดตามไม้ทุกๆปีเนาะ การที่เรามาถ่ายทำแปลงนะครับ คนอื่นก็จะได้ดูว่าเอ๊ะเรากำลังทำอะไรกันอยู่ เราปลูกไม้อะไร ไม้ตัวนี้ปลูกไปแล้วจะขายที่ไหน หลวงพ่อก็ไม่ได้คิดว่าจะขายหรอกในอนาคต แต่ยังไงก็ปลูกไปแล้วเนี่ย อย่างน้อยนะครับ เม็ดเงินก็จะสามารถมาทนุบำรุงศาสนาได้อีกส่วนหนึ่งจริงไหมฮะ ผมมีความเชื่ออย่างนั้น แล้วก็ การปลูกไปแล้วการดูแลการเอาใจใส่ของบริษัทเนี่ยเราติดตามไม้อยู่แล้วครับหลวงพ่อครับ หากมีปัญหาอะไรหลวงพ่อก็ประสานพี่บรรจงได้นะครับ ตัวแทนเขตของบึงกาฬเนี่ยท่านก็จะดูแลอยู่ ก็เราก็มีตัวแทนอยู่ทั้งประเทศนะครับ ที่ดูแลแปลงไม้แต่ละแปลงนะครับ ว่าหากใครซื้อต้นกล้าจากบริษัทตรงนะครับ บริษัทยังไม่ได้ไปเยี่ยมก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อได้ยังที่บริษัทนะครับ อย่าเพิ่งน้อยใจการที่บริษัทยังไปไม่ถึงแปลงท่านนะครับ เราไปทุกแปลงแน่นอน ให้ประสานมาบนช่องทางติดต่อนะครับ บนโซเชียลของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์หรือเบอร์ส่วนตัวของผมที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ หรือเขตลูกค้าที่อยู่จังหวัดบึงกาฬสามารถโทรมาหาพี่บรรจงได้นะครับ
ครับ
ตามเบอร์ที่พี่บรรจงให้ไว้ แล้วก็รู้สึกว่ามีทีมงานมาด้วยนะครับ
ท่านประธานด้วย
ท่านประธานด้วยเนาะนะครับ ก็ฝากดูแลลูกค้าโซนนี้หน่อยนะครับ
ครับ โทรมาหาท่านก็ได้ท่านก็ประสานครับผมเหมือนเดิมศูนย์
ครับเบอร์
ของผม 0813201929
ครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ส่วนเรื่องของราคา 9,000 ก็เป็นราคามาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศนะครับ แล้วก็การติดตามการรับซื้อนะครับ เป็นหน้าที่ของบริษัทส่วนการปฏิบัติตามขั้นตอนหากไม่เข้าใจในข้อกฎหมาย ด้านไหนก็สามารถโทรปรึกษาได้ โทรสอบถามได้ หรือโทรไปสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ ไม้อย่าไปซื้อต้นกล้าพันธุ์ที่ยังไม่ถูกต้องมาปลูก ควรจะมีทะเบียนควบคุม และมีบัญชีแนบท้ายตามประกาศของกรมวิชาการเกษตรนะครับใครที่จะซื้อจะขายไม้นะครับ เดินก้าวแรกให้มันถูก อย่าเดินก้าวแรกให้มันผิดที่ไปซื้อกล้าเถื่อนมาปลูกนะครับ แต่ถ้าจะปลูกเพื่อความสวยงามปลูกได้เลย แต่ถ้าต้องการปลูกแล้วต้องการขายและสามารถที่จะตัดและส่งออกได้ไปยังอนาคตก็ต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ต้องขอขอบคุณนะครับหลวงพ่อที่ให้เยี่ยมชมแปลงที่ปลูกไปแล้ว 5 เดือนขอบคุณพี่บรรจง
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปติดตามสวนอื่นๆของจังหวัดบึงกาฬต่อไปขอบคุณมากครับ
ครับ
สาธุ
ครับ